ช้างศึกผ่านเข้ารอบด้วยการชนะมาเลเซียสกอร์รวมสองนัดสามต่อหนึ่งส่วนดาวทองชนอินโดนีเซียสกอร์รวมสองต่อศูนย์กฤษดากาแมนปราการหลังทีมชาติไทยเผยว่าพรุ่งนี้เป็นแมตช์ที่สำคัญเป็นเกมรอบชิงชนะเลิศนัดแรกพวกเราทุกคนคาดหวังว่าเราจะทำผลงานได้ดีในนัดชิงเกมนี้นอกจากนี้กฤษดายังกล่าวถึงหัวหอกตัวอันตรายของเวียดนามที่ยิงไปแล้วห้าประตูจากหกนัดและเป็นรองดาวซันโวรายการนี้ว่าแถมยังเป็นศูนย์หน้าที่พังประตูในยุคปาร์คฮังซอมากที่สุดด้วยจำนวนสิบหกลูกเขาเหงียนเทียนลินเป็นนักเตะที่มีคุณภาพเขาเป็นรองดาวซันโวตอนนี้เป็นงานที่ยากสำหรับผม เพราะเขามีคุณภาพทั้งยังเป็นกองหน้าระดับท็อปของอาเซียนแต่ผมก็จะมีวิธีการในการหยุดเขาแน่นอนทีมชาติไทยจะพบกับทีมชาติเวียดนามในศึกชิงแชมป์อาเซียน สองพันยี่สิบสอง รอบชิงชนะเลิศโดยเกมแรกจะเตะที่หมีดินสเตเดียมในวันที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาประเทศไทยและจะกลับมาเตะที่ธรรมศาสตร์ในวันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที